ที่กำลังเข้ามาฮือฮาตอนนี้กลับกลายเป็น TikTok นะครับ Dailymotion นะครับที่กลับกลายเป็นแอปพลิเคชันที่เข้ามาได้รับความนิยมอย่างสูง New Media กำลังเข้ามามีอิทธิพลนะครับ New Media จึงเป็นสื่อที่เรียกว่าสื่อใหม่นะครับสื่อใหม่จะเข้ามาเสมอเกิดการเปลี่ยนแปลงเสมอนั่นหมายความว่าการยึดติดจับแอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันในระหว่างนี้นะครับเป็นทิศทางที่ผิดแม้กระทั่ง Clubhouse ที่บอกว่าโด่งดังกำลังเอามาใช้ในประเทศไทยพูดตอนนี้ในต่างประเทศไม่ว่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นเขาเอาไปแล้วนะฮะแต่ก็มีคนบางกลุ่มบางพวกก็กำลังเข้ามาใช้กำลังฮือฮาอุ้ย Clubhouse กำลังมาแต่ความจริงไม่ใช่ฮะเป็นสิ่งที่ล้าสมัย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นประเด็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศทั้งเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจและก็ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทั่วโลกรวมทั้งนะครับสื่อสังคมออนไลน์ที่ชื่อว่า New Media กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลง TikTok ปรากฏว่านำทำคะแนนนำนะครับเหนือ Facebook ด้วยซ้ำไป กลุ่มตาลีบานก็มีการประกาศบุกชิงจุดยุทธศาสตร์ภาคเหนือนะครับหลังบุกรุกสายฟ้าแลบตีเมืองเอกห้าจังหวัดแตกภายในไม่กี่วัน นะครับกลุ่มตาลีบานเข้าทำการยึดจังหวัดในอัฟกานิสถานได้หกจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับตั้งแต่วันที่วันจันทร์ที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมา ภายหลังการบุกสายฟ้าแลบนะครับตลอดพื้นที่ทางภาคเหนือในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและตีศูนย์กลางการชุมนุม ชนเมืองแตก นะครับแห่งแล้วแห่งเล่าขณะที่ฝ่ายรัฐบาลพยายามดิ้นรนหนักนะครับเพื่อสกัดการก่อความไม่สงบในคนกลุ่มนี้ กลุ่มตาลิบันนะครับเคลื่อนทัพเข้าไปเมืองไอบักนะครับทางเมืองเอกของจังหวัดซามันกันนะครับโดยไม่มีการต่อสู้นะครับภายหลังพวกอาวุโสของกลุ่ม ชุมชนร้องขอพวกเจ้าที่ยอมทิ้งเมืองนะครับเพื่อให้เกิดความรุนแรงมากกว่านี้หลังจากที่เกิดการปะทะกันบริเวณชานเมืองมานับสัปดาห์แล้ว นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดซามันได้มีการแถลงตอนนี้ก็บุกยึดไปแล้ว หกจังหวัดนะครับสำหรับกลุ่มตาลิบันหลังจากที่สหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโต้ถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถาน นะครับในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันลง นะครับทองคำร่วงหนัก นะครับกังวลสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักในสหรัฐอเมริกานะครับและก็หุ้นนะครับในสหรัฐอเมริกาก็ปิดผสมผสาน ราคาน้ำมันขยับลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ระดับต่ำสุดในรอบ สอง สัปดาห์ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับข้อจำกัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเอเชียโดยเฉพาะจีน ชาติผู้บริโภครายใหญ่และดอลลาร์แข็งค่าปัจจัยหลังนี้ฉุดทองคำร่วงขณะที่วอลล์สตรีทปิดผสมผสานหลังจากแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่วันศุกร์ที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นฮะเกิดทารกจิ๋วเล็กที่สุดในโลกนะครับตอนคลอดกลับบ้านได้แล้วนะครับหลังอยู่โรงพยาบาลเป็นปีนะครับทารกรายหนึ่งซึ่งเชื่อว่าเป็นทารก รายแรกที่คลอดแล้วตัวเล็กที่สุดในโลกได้รับอนุญาตออกจากบ้านนะครับ ต่อไปฮะได้รับอนุญาตออกจากโรงพยาบาลกลับไปยังบ้านรักษาตัว ในห้อง ไอ ซี ยู ก่อนหน้านี้มานานกว่า สิบสาม เดือนหนูน้อยเพศหญิง เกวก หยูชวนนะครับซึ่งน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับพอๆกับ ผลแอปเปิลนะครับมีส่วนสูงเพียง ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ตอนลืมตาดูโลกขณะที่สถิติเดิมทารกแรกคลอดที่ตัวเล็กที่สุดในโลกนั้นเป็นเด็กหญิงรายหนึ่งในสหรัฐอเมริกาซึ่งถือกำเนิดด้วยน้ำหนัก สองร้อยสี่สิบห้า กรัมในปี สองพันสิบแปด นะครับตอนนี้ตอนขากลับบ้านก็ปรากฏว่าอ้วนตับเลยนะฮะซึ่งก็อยู่โรงพยาบาลมานานพอสมควรตอนนี้กลับไปก็อ้วนตับเลยทีเดียว ในขณะที่ศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกานะครับเตือนงดเดินทางเข้าประเทศไทยกังวลสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนัก ศูนย์ควบคุมโรคนะครับและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ ซี ดี ซี มีการออกคำเตือนให้ชาวอเมริกันงดเดินทางเยือน อิสราเอลฝรั่งเศสไทยไอซ์แลนด์และอีกหลายประเทศเนื่องจากเคสผู้ติดเชื้อรายวันโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มสูงขึ้น ในประเทศเหล่านี้ ซี ดี ซี ยกคำแนะนำนะครับชาวอเมริกันเดินทาง มาประเทศไทยเป็นการเสี่ยงสูงมากต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาได้ปรับคำเตือนสำหรับผู้ที่เดินทางมายังประเทศไทยสูงขึ้นตามแนวทางของ ซี ดี ซี ที่ระบุว่าไทยอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงนะครับในขั้นที่สี่นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการประกาศเตือนเป็นระลอกที่สองแล้วสำหรับเหตุการณ์ในประเทศไทย ที่อิสราเอลนะครับปรากฏว่าเข็มที่สามก็เอาไม่อยู่ฮะพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว สิบสี่ รายหลังจากฉีดเข็มที่สามเพื่อทำการกระตุ้น ข้อมูลในกระทรวงสาธารณสุขของอิสราเอลนะครับมีประชากร สิบสี่ รายติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากรับ วัคซีนเต็ม เข็มกระตุ้นหนึ่งสัปดาห์หนังสือพิมพ์ Times of Israel นะครับมีการระบุว่านะครับสำนักข่าว Channel ยี่สิบสอง นะครับแต่ขณะเดียวกันก็พอมีข่าวดีอยู่บ้างเมื่อพบว่าผู้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามนั้นมีผลข้างเคียงคล้ายกันนะฮะหรือน้อยกว่าหลังจากฉีดเข็มที่สองซึ่งตอนนี้ผลข้างเคียงน้อยลงแต่คงมีการติดแต่ก็ยังคงมีอาการที่ไม่รุนแรงมากนักในขณะที่สหรัฐอเมริกาปรากฏว่าบอกเป็นเรื่องของอัฟกานิสถานที่จะป้องกันตนเอง หลังการลุกคืบของกลุ่มตาลีบัน สหรัฐอเมริการะบุเป็นเรื่องของกองกำลังความมั่นคงของอัฟกานิสถานในการปกป้องประเทศหลังกลุ่มตาลิบันเข้าทำการบุกยึดเมืองเอกของจังหวัดต่างๆนะครับเป็นแห่งที่หก เช่นเดียวกับหลายเมืองที่อยู่ในแนว ชายแดนและเส้นทางการค้าต่างๆซึ่งตอนนี้ ถูกรุกคืบไปอย่างมากในขณะที่ก่อนหน้านี้อังกฤษก็ประกาศบอกว่าถ้ากลุ่มตาลิบันสามารถยึด พื้นที่ในอัฟกานิสถานได้ก็พร้อมที่จะบริหารจัดการนะครับประเทศร่วมกับกลุ่มตาลิบัน ในขณะที่น้องสาวคิมจองอึน คูนะครับสหรัฐอเมริกาและก็เกาหลีใต้ระวังเจอดีนะครับหนักกว่าเก่าหลังจากไม่ยอมเบรกการซ้อมรบ คิมโยจอง นะครับน้องสาวผู้นำเกาหลีเหนือ ออกมาประณามรัฐบาลสหรัฐขอประณามของเกาหลีใต้นะครับว่าทรยศหลังจากเปิดการซ้อมรบร่วมกับสหรัฐอเมริกาในสัปดาห์นี้พร้อมขู่ว่าอเมริกาและ โสมขาวต้องเผชิญกับภัยคุกคามด้านความมั่นคงร้ายแรงนะครับยิ่งกว่าเดิมเป็นสิ่งตอบแทนน้องสาวคิมจองอึนได้ มีถ้อยแถลงผ่านสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ว่าการซ้อมรบระหว่างสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้เป็นสิ่งที่ไม่สมควร และเป็นการทำลายตัวเองอีกทั้งยังมีเจตนาข่มขู่และกระพือความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลี สหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ต้องเผชิญกับภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่รุนแรงกว่าเก่านะครับจากการที่พวกเขามองข้ามคำเตือนนะและเดินหน้าแผนซ้อมรบที่อันตรายเธอระบุแบบนั้นในขณะที่จีน นะครับหลังจากที่มีสาวน้อย แชมป์กระโดดน้ำนะครับได้รับรางวัลเหรียญทองโอลิมปิกฉวนหงชานนะครับชาวเน็ตก็บุกเช็คอินแน่นนะตอนนี้ก็ปรากฏว่าเสี่ยงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หมู่บ้านของสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับฉวนฉงฉางนะครับ แชมป์กระโดดน้ำโอลิมปิก ชาวจีนวัย สิบสี่ ปีถูกปิดห้ามบุคคลภายนอกเข้าเป็นการชั่วคราวหลังมีจากจากมีนักท่องเที่ยวและชาวเน็ตแห่กันไปเช็คอินกันแน่นขนาด จนเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หนังสือพิมพ์ Global Times ของจีนรายงานว่ามาตรการปิดหมู่บ้านมีขึ้น หลังจากมีชาวจีน ทั่วทุกสารทิศนะครับแห่แหนไปเยี่ยมบ้านของฉวนจนเกิดการแออัดซึ่งขัดต่อมาตรการการควบคุมโรค นะครับรายงานระบุว่าชาวเน็ตบางคนถึงขั้นปีนต้นไม้ ในบ้านของฉวนและขโมยขนุนไปเป็นที่ระลึกขณะที่นะครับชาวบ้านอีกคนเล่าว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าไปไลฟ์สดในหมู่บ้านไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ว่าจะเป็นเวลาดึกดื่นเที่ยงคืนหรือแม้ตอนฝนตกแฟนคลับยังขนเอาขนมนมเนยเครื่องเล่นเกมหยุกยาสารพัดไปให้ที่บ้านของฉวนหลังจากทราบข่าวว่าสาวน้อยคนนี้ตั้งใจคว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันกระโดดน้ำโตเกียวเกมส์เพื่อนำไปรักษาแม่ที่กำลัง ป่วยนะซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในจีน ในขณะที่คุณปู่อินเดียฮะกลับถึงบ้าน สี่สิบห้า ปีคิดว่าตัวเองตายในเหตุการณ์เครื่องบิน โดยสารระเบิดโหม่งโลก นะครับชาวอินเดียวัย เจ็ดสิบ ปีรายหนึ่งซึ่ง คนอื่นๆคิดว่าเสียชีวิตไปแล้วจากโศกนาฏกรรมนะครับเครื่องบินของสายการบินอินเดียแอร์ไลน์โหม่งโลกในมุมไบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ได้เดินทางกลับบ้านในเขตคอลัมนะครับรัฐเกระเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมหลัง อุบัติเหตุผ่านพ้นมา สี่สิบห้า ปีท่ามกลางบรรยากาศต้อนรับกันอย่างอบอุ่นฮะถึงขั้นหลั่งน้ำตากันตอนที่เห็นแม่วัย เก้าสิบเอ็ด ปีของเขา นะกำลังรอต้อนรับอ้าแขนต้อนรับลูกชายกลับสู่อ้อมกอดอีกครั้งในขณะที่ชาวบ้านและบรรดาผู้นำท้องถิ่นร่วมกันมาแสดงยินดี นะครับเขาบอกว่า ทันการนะต้องมาเจอจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตหลังเกิดสายการบินของอินเดียแอร์ไลน์ประสบอุบัติเหตุในเมืองมุมไบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ฆ่าชีวิตไป เก้าสิบห้า คนตามรายงานระบุว่านะครับทันการเป็นผู้ดำเนินการโครงการด้านวัฒนธรรมในกลุ่ม ประเทศอ่าวอาหรับและรับเชิญเข้าไปในโครงการเหล่านั้นในกลุ่มอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับซึ่งต่อมาเนี่ยเขาก็เล่าว่า ได้เก็บเนื้อเก็บตัวจนกระทั่งผ่านไปไม่นานก็เริ่มเปิดปากเล่าเรื่องให้นักจิตวิทยาที่ปรึกษารายหนึ่งฟัง จากนั้นพอ เอ็น จี โอ ทราบเรื่องก็ดำเนินการสืบสวนสุดท้ายนะครับแม่ของเขาวัย เก้าสิบเอ็ด ปีนะครับยังมีชีวิตอยู่หนังสือพิมพ์ ฮินดูสถานไทมส์นะครับระบุนะครับว่าญาติ พวกเขาตรวจสอบรายชื่อผู้โดยสารซ้ำๆนะครับหลังเครื่องบินประสบอุบัติเหตุแต่ไม่พบรายชื่อของเขาทว่า ด้วยไม่มีข้อมูลอื่นหลังจากเกิดโศกนาฏกรรมจึงสันนิษฐานว่าเขาเสียชีวิตทั้งที่นะครับมีรายงานว่าผู้ญาติร้องขอให้มีการสืบสวนเบื้องต้นแต่สุดท้ายก็ยอมตัดใจนะครับเชื่อว่าทันการไม่มีไม่มีการรอดชีวิตมันเหมือนฝันจริงๆ สำหรับพวกผมผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะได้พบญาติโดยเฉพาะแม่ของเขานะครับซึ่งปรากฏว่าเขาหายไปก็เนื่องจากมีปัญหาทางสุขภาพจิต ในขณะที่ไม่แปลกใจรายงานของ ยู เอ็น ว่าด้วยโลกร้อนนะครับภูมิคุ้มกันของโลกนะสูงขึ้นไวกว่าที่คาด นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า นักรณรงค์ทาง สภาวะอากาศ โลกชาวสวีเดนวัย สิบแปด ปีนะครับเกรนทาชุนเบิร์กแสดงความเห็นว่าเธอไม่รู้สึกแปลกใจต่อรายงานสภาวะอากาศของโลก นะครับของสหประชาชาติที่ออกมาเมื่อวันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคมที่ระบุว่าโลกกำลังอุ่นขึ้น หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสภายในปี สองพันห้าสิบ นะครับเร็วขึ้น สิบ ปี สิบ กว่าปีนะฮะที่คาดหมายไว้นะครับและโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงหายนะ ภัยพิบัติทางธรรมชาติกำลังหมดลงอย่างรวดเร็วนะครับรายงานที่ออกโดยคณะกรรมการภายในรัฐบาลว่าการเปลี่ยนแปลงสภาวะทางอากาศของโลกของสหประชาชาติถูกเปิดเผยต่อ สาธารณะนะครับเตือนว่าวิกฤตทางอากาศตอนนี้กำลังอยู่ในระดับ รหัสสีแดง สำหรับมนุษย์นะซึ่งตอนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในขณะที่ศาล มีการปล่อยตัวนะครับลีแจยองนะครับทายาทของซัมซุงภายใต้ทันบนนะครับจ่อพ้นคุกวันศุกร์นี้ ลีแจยองนะครับรองประธานบริษัทซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งต้องโทษจำคุกสองปีครึ่งฐานทุจริตจ่ายสินบนยักยอกทรัพย์และอื่นๆได้รับอนุญาตการปล่อยตัวโดยเงื่อนไขทันบนคาดว่าจะออกจากเรือนจำนะครับในวันศุกร์ที่ สิบสาม สิงหาคม กระทรวงยุติธรรม เกาหลีใต้แถลงนะการตัดสินใจให้ลีแจยองนะ รองประธานซัมซุงนะครับอิเล็กทรอนิกส์ได้รับทัณฑ์บนเป็นผลมาจากการพิจารณาทบทวนหลายๆปัจจัยเช่นความรู้สึกของสาธารณะ และพฤติกรรมที่ดีของเขานะครับระหว่างคุมขังลีอายุ ห้าสิบสาม ปีถูกดำเนินคดีฐานจ่ายสินบนให้แก่เพื่อนหญิงคนสนิทของอดีตประธานาธิบดีบักกึนเยเฮนะครับและถูกสั่งจำคุกครั้งแรกเป็นเวลา ห้า ปีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนได้รับการปล่อยตัวในปีถัดมาเนื่องจากศาลอุทธรณ์ยกฟ้องเกือบทุกข้อหาในคดีจ่ายเงินสินบน ส่วนความผิดอื่นๆก็ให้มีการรอลงอาญานะครับซึ่งปรากฏว่าผลการสำรวจพบว่าประชาชนราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนนะครับให้ลีได้ทำทัณฑ์บนนะครับแต่ยังมีเสียงคัดค้านจากองค์กรภาคพลเรือนที่มองว่ารัฐบาลประธานาธิบดีมุนแจอึนกำลังใช้ความยุติธรรมแบบสองมาตรฐาน เพื่อคนที่ฉ้อโกงเป็นมหาเศรษฐีหรือผู้มีอำนาจในบ้านเมืองประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งคือฮือฮามากนะฮะ Facebook นะครับกลายเป็นแอปพลิเคชันที่มีคนดาวน์โหลดนะครับ น้อยกว่า TikTok นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าผลการสำรวจนะครับทั่วโลกของการดาวน์โหลดประจำปี สองพันยี่สิบ พบว่า TikTok แอปพลิเคชันจากจีนสามารถเอาชนะโค่น Facebook จากตะวันตกได้สำเร็จและกลายเป็นผู้ให้บริการโซเชียลมีเดียในระดับท็อปของโลกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีการศึกษามาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด หนังสือพิมพ์นิเคอิเอเชียนะครับสื่อของญี่ปุ่นรายงานว่า มีความวิตกเพิ่มขึ้นจากการศึกษาความปลอดภัยด้านบุคคลทำให้ Telegram นะครับแอปพลิเคชันส่งข้อความสามารถลบโพสต์นั้นสามารถทำสถิตินะครับอันดับสูงระหว่างปีหลังจาก แอปโซเชียลมีเดียอานิสงส์จากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้มีผู้ยอดใช้เป็นจำนวนมากนะครับบริษัทไบเดนนะครับซึ่ง มีฐานะอยู่ในจีนและเป็นผู้พัฒนา TikTok ได้เริ่มส่งเวอร์ชันนานาชาติออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา TikTok สามารถโค่นโซเชียลมีเดียนะครับเจ้าดังทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Facebook WhatsApp Instagram และรวมไปถึง Facebook Messenger ในแง่การดาวน์โหลดที่แม้แต่ในสหรัฐอเมริกาเอง มีรายชื่อแอปพลิเคชันโซเชียลทั้งหมดที่มีเจ้าของเดียวคือ Facebook เว้นแต่ TikTok ที่มาจากจีนนิเคอิเอเชียชี้อย่างนั้น สถานการณ์ของ TikTok ในสหรัฐอเมริกา ยังคงนะครับไม่แน่นอนต่อไปไม่ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนจะสั่งถอนคำสั่งการให้บริหารนะครับออกไปจากนะครับ หลังผู้นำ โดนัลด์ทรัมป์ลงจากตำแหน่งขณะที่หนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับบอกว่าบริษัทไบเดนได้เดินหน้าปัดฝุ่นแผนที่จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่ทว่าโฆษกบริษัทไบเดนเปิดเผยกับนิเคอิว่าข่าวออกไปนั้นไม่เป็นความจริงและยืนยันว่าบริษัทไม่มีแผนจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เพื่อทำการซื้อขายแต่อย่างใด บริษัทแอนนี่นะครับซึ่งเป็นแนวร่วมข้อมูลนะครับรวบรวมข้อมูลสำรวจในสหรัฐอเมริกาในนิเคอิกล่าวว่าในช่วงเวลา ของการดูทั้งหมด สำหรับแอปพลิเคชัน TikTok ในสหรัฐอเมริกาและอังกฤษมีระยะเวลาที่ยาวนานกว่าของ YouTube นะฮะระยะคลิประยะสั้นยังคงเป็นไปได้ในความสนใจของผู้ดูต่อไปนะครับและระบุว่าเพื่อพิจารณาในแง่ของคอนเทนต์พบว่าเพลงและตลกบันเทิงนั้นมีแนวโน้มที่จะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น ส่วนโคเวลนะครับแอปพลิเคชันมีเดียที่ กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่ Clubhouse พบว่า ได้ออกไปจากญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ต้นปีเป็นที่เรียบร้อย ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจนนะสถานการณ์ในตะวันออกกลางตอนนี้สหรัฐอเมริกา นะครับถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถาน กลุ่มตาลิบันเข้าทำการยึดครองพื้นที่ได้มากกว่าหกจังหวัดและมีแนวโน้มที่จะเข้าทำการยึดครองพื้นที่ต่างๆนะครับทั่ว นะฮะพื้นที่ของอัฟกานิสถาน สหรัฐอเมริกาตอนนี้ถอนกำลังออกหลังจากพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางและถอนกำลังมุ่งหน้าสู่เอเชียมาพร้อมกับกองกำลังนาโต้ขณะที่กำลังทำคลิปอยู่นี้ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้นะครับอังกฤษแล้วก็รวมถึงอินเดียและก็ไทยกำลังทำการซ้อมรบนะครับร่วมกับสหรัฐอเมริกานะครับที่บริเวณทะเลจีนใต้ในขณะที่รัสเซีย และจีนก็ทำการซ้อมรบเช่นกันสถานการณ์ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดนะครับเรื่องของสภาวะโลกร้อนตอนนี้ต้องยอมรับนะครับปี สองพันห้าสิบ เนี่ย จะมีผลกระทบเข้ามาสังเกตให้เห็นว่าภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นจากสภาวะที่โลกร้อนที่กำลังเกิดขึ้นน้ำท่วมที่เพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าขั้วโลกเหนือนั้นละลายนะครับทำให้น้ำแข็งที่แข็งตัวเกิดละลายแล้วก็เข้าสู่แม่น้ำมากขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับถ้ามาว่าเรื่องของแอปพลิเคชัน นะครับต้องยอมรับว่าตอนนี้ New Media กำลังเข้ามามีอิทธิพลผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Line นะครับที่กำลังโด่งดังในช่วงระหว่างนี้มีโอกาสที่จะ drop ลงไปและสูญหายไปเหมือนอะไรเหมือนเมื่อก่อนนี้เพิร์ดเมื่อก่อนดังมากเพิร์ด นะครับเด็กรุ่นหลังๆคงอาจจะไม่ได้ใช้นะครับต่อมาก็ เอ็ม เอส เอ็ม ของทาง Windows ตอนนี้ก็สูญหายไปแล้ว แล้วก็เป็น High Five นะครับก่อนจะมี Facebook ก็มี High Five ปรากฏว่าทั้งสามแอปพลิเคชันเนี่ยหายไปเลยนะครับมีอยู่นะแต่ไม่มีคนใช้ นะครับ ที่ฮือฮากันมากในประเทศไทยก็หนีไม่พ้น Line หนีไม่พ้น Facebook นะครับก่อนหน้านี้ก็เป็น WhatsApp นะครับ WeChat WeChat ก็ดาวไปแล้วแทบไม่มีคนใช้แล้วสำหรับในประเทศไทย นะครับ WhatsApp ก็เช่นกัน แต่ที่กำลังเข้ามาฮือฮาตอนนี้ กลับกลายเป็น TikTok นะครับ Dailymotion นะครับที่กลับกลายเป็นแอปพลิเคชันที่เข้ามาได้รับความนิยมอย่างสูง New Media กำลังเข้ามามีอิทธิพลนะครับ New Media จึงเป็นสื่อที่เรียกว่าสื่อใหม่นะครับสื่อใหม่จะเข้ามาเสมอเกิดการเปลี่ยนแปลงเสมอนั่นหมายความว่าการยึดติดจับแอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันในระหว่างนี้นะครับเป็นทิศทางที่ผิดแม้กระทั่ง Clubhouse ที่บอกว่าโด่งดังกำลังเอามาใช้ในประเทศไทยพูดตอนนี้ในต่างประเทศไม่ว่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นเขาเอาไปแล้วนะฮะแต่ก็มีคนบางกลุ่มบางพวกก็กำลังเข้ามาใช้กำลังฮือฮาอุ้ย Clubhouse กำลังมาแต่ความจริงไม่ใช่ฮะเป็นสิ่งที่ล้าสมัยเขาใช้แอปพลิเคชันอย่างอื่นในการใช้สิ่งเหล่านี้เรียกว่าอะไร New Media ที่กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลง ในทางการเมืองและ New Media ค่อนข้างจะมีอิทธิพลนะครับในระหว่างนี้มีคนดู New Media มากกว่าการดูวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์โดยเฉพาะในประเทศไทยด้วยซ้ำไป นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิ เหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ